วันนี้เวลา แปดนาฬิกายี่สิบสี่ นาที พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลอากาศเอกสถิตพงษ์สุขวิมล ราชเลขานุการในพระองค์ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เป็นผู้แทนพระองค์ ไปยังวัดโสธรวรารามวรวิหาร อำเภอเมืองฉะเชิงเทรา จังหวัดฉะเชิงเทรา ในการนี้ผู้แทนพระองค์ได้เชิญชุดหนังสือธรรมนาวาวัง สิ่งของพระราชทานและเครื่องไทยธรรม ถวายแด่พระเทพภาวนาวชิรคุณ เจ้าคณะจังหวัดฉะเชิงเทราและเจ้าอาวาสวัดโสธรวรารามวรวิหาร เชิญชุดหนังสือธรรมนาวาวัง จำนวน สามร้อยห้าสิบห้า ชุด และเครื่องไทยธรรมถวายแด่พระสังฆาธิการ จำนวน สิบสาม รูป ในเขตปกครองคณะสงฆ์จังหวัดฉะเชิงเทราประกอบด้วย อำเภอเมืองฉะเชิงเทรา อำเภอบางคล้า อำเภอคลองเขื่อน อำเภอพนมสารคาม อำเภอบางปะกง อำเภอบ้านโพ อำเภอบางน้ำเปรี้ยว อำเภอสนามชัย อำเภอแปลงยาว อำเภอราชสาร และอำเภอท่าตะเกียบ เพื่อเชิญไปมอบต่อยังวัดในเขตปกครอง สามร้อยสี่สิบเอ็ด วัด สำหรับชุดหนังสือธรรมนาวาวังนี้ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้จัดพิมพ์หนังสืออันทรงคุณค่าขึ้นสี่เล่ม ได้แก่หลักการชาวพุทธ อริยสัจภาวนา หลักปฏิบัติเพื่อความพ้นทุกข์ และแนวทางปฏิบัติธรรมนาวาวัง เพื่อพระราชทานเผยแผ่เป็นธรรมทาน ให้พุทธศาสนิกชน ตลอดจนประชาชนทุกหมู่เหล่า ได้ศึกษาหลักการปฏิบัติ อันได้ชื่อว่าเป็นการปฏิบัติตามพระธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้า เพื่อเข้าถึงความเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน โดยมุ่งให้เกิดประโยชน์อันพึง โดยมุ่งให้เกิดประโยชน์สุขอันพึงจะได้รับจากพระพุทธศาสนา ผ่านหลักการปฏิบัติอย่างถูกต้องตรงตามพุทธบัญญัติ เพื่อถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา มาตาปิตุบูชา อาจริยบูชา และถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระมหาพระบุรพมหากษัตริยาธิราชทุกพระองค์